โอ้โห ของใครบ้างคะเนี่ย พี่ๆใน TikTok ส่งของมาให้เยอะมาก ทิปยังไม่ได้ซักผ้าสำหรับการเตรียมคลอดเลยค่ะ วันนี้ได้แกะพัสดุแล้วกล่องนึงก็เลยจะเอามาแกะให้หมดเลย มันเยอะแบบนี้แน่นอนว่าต้องให้คนอื่นด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ มีทั้งเสื้อผ้าเด็กแล้วก็เสื้อผ้าผู้ใหญ่ วันนี้ก็พอดีเลยค่ะ มีป้าป้ามาเล่นที่บ้านด้วย ก็แจกจ่ายให้ป้าป้าด้วยค่ะ ได้กันไปคนละหลายตัวเลย มีถุงนึงเป็นเสื้อผ้าสำหรับน้องคันเทพ ตอนแรกน้องคันเทพคือนอนหลับอยู่นะคะ ทิพย์ก็นั่งแกะพัสดุไปจนลูกตื่นเลย แล้วนางคือชอบมากนะคะ ยักษ์เขียวกับซูเปอร์แมน ทิพย์คนเดียวคงใส่ไม่หวาดไม่ไหวค่ะ ก็เลยส่งต่อให้ท่านอื่นด้วยนะคะ ขอบพระคุณพี่ๆที่ส่งของมาให้นะคะ ถูกใจผู้รับมาก ไปค่ะเย็นนี้ไปเดินตลาดกัน วันนี้วันอาทิตย์นะคะ มีตลาดใหญ่ไปหาเลือกซื้ออาหารกัน ไปด้วยงบห้าร้อยบาทนะคะ รอดูเลยค่ะว่าเราจะได้อะไรบ้าง ตอนแรกที่ว่าจะไม่อาบน้ำแล้วนะคะ แต่ว่าอาบน้ำให้น้องคันเทพ น้องคันเทพก็อาบให้ทิพย์ด้วย ทิพย์ก็เลยต้องอาบน้ำอีก พากันไปตอนบ่ายสามกว่าๆค่ะ เพราะว่าไม่อยากไปค่ะ กลับมาก็ห้าโมงตรงพอดีค่ะ ก็ได้นั่งกินข้าวเย็นเลยนะ กินข้าวตะเวนนอนตะเวนนะคะ เพราะว่าวันนี้น้องคันเทพไม่ได้นอนเวรเลย วันนี้มีพี่ๆมาทักน้องคันเทพนางหลั่นล้ามากจ้า
ด้วย
มื้อนี้จักสิแอบเอาของเล่นบ่มาถึงร้านแรกทิพย์ก็มาซื้อหมูแล้วก็ซื้อไก่แล้วก็ซื้อตับค่ะ หมดไปแล้วนะคะหนึ่งร้อยแปดสิบบาท แล้วก็ซื้อกุ้งขถาดนึงหนึ่งร้อยบาท แล้วก็เดินถัดมาอีกนะคะ ก็เจอร้านปิ้งไก่ค่ะ ก็หมดไปสี่สิบห้าบาทนะคะ แต่ว่ายายๆเอาเงินให้ยี่สิบห้าบาท เท่ากับว่าทิพย์จ่ายยี่สิบบาท ยายๆก็ซื้อขนมให้น้องคันเทพด้วยนะคะ ถ้ามากับพ่อมันคือน้องคันเทพงงแงอยากเล่นของเล่นสุดๆเลยทิพย์ก็ถามน้องคันเทพว่าอยากเล่นบ้านลมไหมแต่นางกลัวค่ะ นางยังไม่กล้าเล่นนะคะ นางอยากให้แม่ขึ้นไปด้วย ลองหลายรอบแล้วนะคะ นางก็ยังไม่กล้าเล่นเลย ผ่านร้านของเล่นมาสามร้านแล้วนะคะ นางก็ไม่งงแงอยากได้ของเล่นเลยนะ มาจบที่ร้านนี้ค่ะรถของเล่นเยอะมากคันละยี่สิบบาท ก็ให้ลูกเลือกเอาหนึ่งคันนะคะ เพราะที่บ้านคือเยอะมากเลย จ่ายไปอีกยี่สิบบาทจ้า แล้วทิพย์ก็ให้น้องคันเทพยืนรอยายๆเลือกของนะคะ ทิพย์จะเดินไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ เพื่อซื้อน้ำปั่นตั้งแต่เช้าแล้วนะคะ อยากกินน้ำปั่นแต่ก็บ่ได้แวะซื้อกินค่ะ ก็เลยขอซื้อโกโก้ปั่นสักแก้วหน่อยละกันค่ะ แม่ก็เดินไปซื้อน้ำปั่นนะคะ คอยมาหาน้องคันเทพ น้องคันเทพก็ทำทรงเหมือนมองหาใครอยู่เลยมีคอมเมนต์ถามมานะคะ
ก็
ว่าพ่อน้องไปไหน พ่อน้องไปทำงานนะคะ เดี๋ยวใกล้ๆคลอดเขาก็กลับมาแล้วค่ะ ก่อนจะมาเดินตลาดนี่คิดมาจากบ้านแล้วนะคะ ว่าต้องซื้ออะไรบ้าง มาถึงตลาดจะได้เลือกเลือกแล้วก็กลับเลยค่ะ เพราะว่าไม่ถนัดเดินเลาะเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะคะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนะจะเดินวนอยู่ในตลาดอยู่สามรอบเลยค่ะ ว่าจะซื้ออะไรดี แต่ทุกวันนี้มันไม่เหมือนเดิมแล้วนะคะ เพิ่มเติมคืออยากจะหาซื้อรถเข็นสำหรับใส่ของค่ะ จะได้ไม่ต้องหิ้ว อันรถเข็นน้อยๆที่สามารถพับได้อะนะทุกคน เดี๋ยวถ้าได้โอกาสที่จะสั่งมาไว้ใช้งานอยู่ค่ะ มันตอบโจทย์สำหรับผู้หญิงอย่างเรานะคะ เพราะว่าหิ้วของก็คือปวดแขนค่ะ เดินเดินมาจนจะสุดตลาดแล้วนะคะ เดินแค่หนึ่งรอบก็พอ ก็มาเจอร้านเห็ดค่ะกองละห้าสิบบาท ก็คิดอยู่นะคะว่าทำไมไม่เห็นร้านเห็ดเลย พอดีเจอก็เลยซื้อมากองนึงค่ะ ก็ให้ยายๆเป็นคนเลือกนะคะ ว่าเห็ดตัวไหนเอาไปแกงใส่มะบวบแล้วมันแซ่บ ยายๆก็บอกว่าเอาตัวไหนก็ได้ค่ะ
แต่ว่าถ้าซื้อตัวสีขาวนะคะ โคนมันจะหยาบยายๆบอกว่าต้องเอาไปตัดออกอีกก็เลยซื้อเห็ดอีกตัวหนึ่งค่ะ เขาเรียกว่าเห็ดนางฟ้าหรือเปล่า ค่าเห็ดยายๆก็เป็นคนจ่ายนะคะ ห้าสิบ บาทจากร้านเห็ดทิพย์ก็แวะร้านผลไม้นะคะ
ต่อ
ซื้อส้มมาหนึ่งกิโลค่ะสามสิบ บาทก็ซื้อกล้วยทอดมันทอดนะคะยี่สิบ
แล้ว
บาทแล้วร้านสุดท้ายนะคะ
แล้ว
ทิพย์ก็ซื้อหอยทอด หมดงบไปเท่าไหร่เนี่ยตั้งงบมาห้าร้อยบาท เดินตลาดวันนี้จ่ายไปทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะ ของกินเล่นเนี่ยเช่นหอยทอดแล้วก็กล้วยทอดซื้อมาก็ไม่ได้กินค่ะ เพราะว่าทิพย์ซื้อน้ำปั่นนะคะ กินน้ำปั่นไปหนึ่งแก้วแล้วมันรู้สึกอิ่มค่ะทุกคน มาถึงบ้านก็มานั่งกินข้าวเย็นเลยนะคะ ซึ่งกินได้ไม่เยอะค่ะ กินได้แต่ปิ้งไก่ภาคอยู่นี่ก็รู้สึกหิวค่ะ
นอน
แต่มันคงไม่เหลือแล้วล่ะค่ะ